สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาครึ่งเดือนหลังตุลาคม 2567 กันนะคะคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีกรกฎ ราศีสิงห์และก็ราศีกันย์ คนลัคนาราศีกรกฎราศีสิงห์ราศีกันย์จะเป็นอย่างไร การทำนายดวงครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะพูดเฉพาะเหตุการณ์เด่นๆนะคะ เหตุการณ์ที่เด่นทางดีหรือเหตุการณ์ที่ต้องระวังก็คือเหตุการณ์เด่นทางร้าย ก็อาจจะไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากมายถ้าเราระมัดระวังก็อาจจะไม่เกิดนะคะ เริ่มต้นที่คนลัคนาราศีกรกฎ วันที่ 16 นะคะวันที่ 16 ตุลาคมดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกเลย ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ ไปอยู่ในเรือน ปุตตะนะคะก็ส่งผลดีให้กับเจ้าชะตาอยู่ โดยเฉพาะดาวศุกร์เนี่ยนะคะก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะด้วยเช่นกัน การที่ดาวศุกร์อยู่ในเรือนนี้ก็เหมือนเราจะได้ของที่ถูกใจเราจะได้ของที่เหมือนกับสร้างความ สบายใจให้เราด้วยนะคะปุตตะเนี่ยเป็นเรือนแห่งความสุข เป็นเรือนแห่งสิ่งบันเทิงใจ เป็นเรือนแห่งการงานก็ได้นะคะหรือไม่เราก็อาจจะมีงานมีโปรเจกต์ใหม่ๆขึ้นมา แล้วก็ส่งผลดีให้กับเราแต่ดาวศุกร์ดวงนี้ได้ตำแหน่งเป็นประนะคะมันก็อาจจะไม่ได้แบบได้เต็มที่หรือไม่ได้เต็มอย่างที่เราคาดหวังแบบ 100% นะคะแต่อย่างน้อยก็ทำให้เราสุขอกสุขใจมีความสุขกายสบายใจดีนะคะในสิ่งที่เราทำในช่วงจังหวะนี้ด้วยนะคะทำในสิ่งที่คุณชอบนะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะทำแบบนั้น แล้วพอวันที่ 17 ตุลาคมดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่เรือนพันธุ ช่วงนี้คุณจะเริ่มผ่อนคลายในเรื่องการเงินการทองระดับหนึ่งนะคะระดับหนึ่ง แต่ว่าก็ยังไม่ได้ว่าหลุดพ้นในการใช้จ่ายเงินแบบ ที่ว่าเยอะๆไปมากเท่าไหร่เพราะดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนเงินทอง เมื่อโคจรเข้าสู่เรือนพันธุ ได้ตำแหน่งเป็นนิจนะคะตำแหน่ง เสื่อมหน่อยนะคะการเงินการทองของคุณก็อาจจะได้ไม่เต็มที่ละ ทีนี้ มีดาวพุธร่วมดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะและดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยนะคะเพราะฉะนั้น การเงินการทองของคุณก็เหมือนมีดาวเสียเข้ามา ร่วมกลุ่มด้วยนะคะมันก็เลยทำให้บางทีอาจจะใช้จ่ายเงิน เกี่ยวพันกับในครอบครัวเราก็เป็นไปได้นะคะสำหรับคนลัคนาราศีกรกฎ แต่ว่า อย่างไรก็ตามเนี่ยดาวศุกร์คุณก็ยังอยู่ในเรือนปุตตะเพราะฉะนั้นการเงินการทองมันไม่ได้ขาดนะคะมันไม่ได้ขาด มันก็จะมีเงี้ยได้เข้ามาแล้วก็มีออกไปบ้างนะคะก็ไม่ได้ว่าจะต้องขาดอะไร แบบน่ากลัวน่าตกใจอะไรอย่างนั้นทีนี้พอหลังวันที่ 17 ไป วันที่19ดาวอังคารค่ะดาวอังคารเข้ามาร่วมกลุ่มลัก อังคารเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะแล้วก็ดาวเจ้าเรือนปุตตะ ช่วงนี้งานคุณเยอะเลยนะคะงานคุณเยอะ งานคุณจะเป็นงานที่เหนื่อยเป็นงานที่คุณต้องช่วยคนอื่นเป็นงานที่คุณอาจจะต้องเขาเรียกว่า ไปปรับเปลี่ยนไปพัฒนาไปปรับปรุงแก้ไข ปัญหา ให้คนอื่นได้ด้วยนะคะแล้วก็จะดีนะคะจะดี เงินทองก็เข้านะคะแต่ก็มีออกอย่างเงี้ย ดูแล้วลักษณะก็คือ มันเป็นงานที่เราจะต้อง ฝ่าฟันหน่อย ต้องเหนื่อยหน่อยต้องลงแรงลงใจ ลงกาย ด้วยนะคะ ใช้ความคิด แต่ว่ามันก็ โอเคนะคะมันก็จะมีความก้าวหน้า ได้ด้วยนะคะมันก็จะมีอะไรที่พัฒนาขึ้นบางอย่าง อาจจะเป็นเกี่ยวกับ ศักยภาพของเราดีขึ้น คนก็จะ เริ่มเห็นความสามารถของเราได้ด้วยนะคะตรงจุดนี้ ทีนี้ พอหลังวันที่19ไป วันที่24ดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกช่วงนี้เนี่ยคุณทำอะไรจะราบรื่นมากขึ้นนะคะความสำเร็จ จะ ค่อนข้างเด่นเลย นะคะแล้วก็เด่นในเรื่องความรักด้วยนะคะใครเป็นโสดเนี่ยรอคอยแฟนเนี่ยนะคะมีโอกาสพบเจอความรักได้ด้วยนะคะในช่วงหลังวันที่24ไปนี้ยิ่งชัดเจนนะคะชัดเจนเพราะฉะนั้นครึ่งเดือนหลังนี้จะเด่นเรื่องความรัก เด่นเรื่อง การงานนะคะการงานและการเงินเนี่ยก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะดีขึ้นในระดับหนึ่งนะคะการงานนี้จะเหนื่อยแต่ว่าก็จะมีโอกาสก้าวหน้ามีโอกาสพัฒนา ได้ดีนะคะ แล้วก็มีคนช่วยเหลือด้วยนะคะสำหรับคนลัคนาราศีกรกฎ ก็จะเป็นในรูปแบบแบบนั้น ต่อไปนะคะคนลัคนาราศีสิงห์ เดี๋ยวเราปรับดาวแป๊บหนึ่ง คนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะคะดาวตัวตนของเขาอยู่ในเรือนเงินทองเล็งกับดาวราหูนะคะแต่ครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะย้ายละ ความอึดอัดความเคร่งเครียดความเหนื่อยอะไรบางอย่างมันก็จะปรับเปลี่ยน เรามาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นรูปแบบไหนคนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยวันที่16ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนสหัชชะ ย้ายเข้าสู่เรือนพันธุ การติดต่อการ เดินทางนะคะหรือว่าสหัชชะเพื่อนฝูงมิตรสหายพี่น้องไปอยู่ในเรือนพันธุเป็นช่วงที่เราก็อาจจะได้สัมพันธ์อะไรเกี่ยวกับ คนในครอบครัวได้ด้วยนะคะเพราะดาวศุกร์เด่นอยู่ในเรือนครอบครัว เป็นช่วงที่เราอาจจะทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวได้เยอะขึ้นเข้าหาครอบครัวได้เยอะขึ้น นะคะ แล้วก็อีกในทิศทางหนึ่งก็คืออาจจะมีการเดินทางร่วมกับครอบครัวได้ด้วยหรือ เราอาจจะเดินทางไปหาครอบครัวเราอย่างเงี้ยมากกว่านะคะจะเป็นแบบนั้นได้ด้วย การเงินการทองก็จะดีขึ้นหลังวันที่17ตุลาคมดาวอาทิตย์ย้ายค่ะ เห็นไหมคะความกดดันของเรามันจะลดลงมันก็จะต้องดีละ ความจริงแล้วการเงินเราก็เริ่มผ่อนคลายตั้งแต่ดาวพุธย้ายไม่ได้เล็งดาวราหูอยู่แล้วเนี่ยนะคะ มันก็จะเล็ง มันก็ไม่มีอะไรเล็งนะคะเล็งแค่ดาวอาทิตย์ที่ผ่านมาแต่พอดาวอาทิตย์ย้ายไปอีกดวงหนึ่งเนี่ย ความผ่อนคลายเราจะเยอะขึ้น อาทิตย์ร่วมกับพุธตัวเราร่วมกับดาวเงินทองร่วมกับดาว ราพะโอ้เรามีโชคมีลาภละนะคะการเงินไหลลื่นเลยนะคะราศีสิงห์เนี่ย ไหลลื่นในช่วง หลังวันที่17ไป ชัดเจนเพราะตัวเราก็ไม่ได้มีอะไรกดดันละ และดาวพุธก็ไม่มีอะไรกดดันเช่นกันถึงแม้ว่าตัวเราจะได้มาตรฐานต่ำเป็นนิด ก็แต่อย่างน้อยก็โอเค และยังมองเห็นอีกว่า คุณอาจจะมีการเดินทางเยอะขึ้นด้วยนะคะแล้วก็สัมพันธ์กับ การเงินการทองของคุณก็ได้นะคะ อาจจะ ไปทำงานนะคะเกี่ยวพันกับงานเพราะงานก็สร้างเงินไงคะ อาจจะได้เดินทางไปทำงาน หรือว่าไปเดินทางร่วมกับคนในครอบครัวได้ด้วยนะคะ อย่างนี้ก็ได้แต่ก็โดยรวมก็ส่งผลดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทอง ของคุณด้วยนะคะ ทีนี้ พอหลังวันที่17ไปวันที่19ดาวอังคารย้าย ดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ มาตกอยู่ในเรือนวินาศนะคะช่วงนี้เนี่ยนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็อาจจะไม่ได้ให้ผลดีต่อคุณเท่าที่ควรนะคะรวมทั้งดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุด้วยนะคะ1 2 3 4พันธุตกอยู่ในเรือนวินาศด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการคาดหวังอะไรที่เกี่ยวกับตำแหน่ง การเลื่อนขั้นตำแหน่ง การคาดหวังความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็อาจจะ ไม่ได้ดั่งใจนะคะอาจจะไม่ได้เต็มที่ นะคะแล้วก็ อาจจะกระทบกระเทือน กับงานเราได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ก็ ต้องระมัดระวังนะคะคือทำอะไรให้รอบคอบทำอะไร ให้เหมือนกับว่าให้ผิดพลาดน้อยที่สุดนะคะ และก็เป็นช่วงที่ตัวคุณเองเนี่ยนะคะ ก็อาจจะบางที เราก็อาจจะไม่ได้ เหมือนกับว่าโฟกัส ในเรื่องงานที่ดีพอด้วยนะคะเพราะเราก็อาจจะมีเหตุที่จะต้องไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ย มันก็เลยจะทำให้เรา ละเลยบางส่วนของงานไปอันนี้ต้องไปดูนะคะ อย่าโฟกัสแต่เฉพาะสิ่งที่เราทำ แต่เราต้องโฟกัสแบบปัญหาโดยรวมด้วยนะคะเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ แต่ก็มีโอกาสที่จะเดินทางไกลได้ด้วยนะคะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์ ก็เป็นดวงชะตาที่ก็โอเคอยู่เพราะว่าจะเด่นในเรื่องการเงินการทองแล้วนะคะแล้วก็ ส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ยังถือว่า ดีในระดับหนึ่งนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้เลิศหรูแต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะคะ ต่อไปนะคะคนลัคนาราศีกันย์ คนลัคนาราศีกันเนี่ยนะคะ ดาวอาทิตย์กุมลักษณ์นะคะแล้วก็ดาวพุธอยู่ในเรือนกระดุมพระดาวศุกร์ จะย้ายวันที่16ตุลาคมเข้าสู่ราศีพิจิก ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ในเรือนสหัชชะเพราะฉะนั้น การเงินของเราไปอยู่ในเรือน การเดินทาง เงินเกี่ยวกับเรือนการวิ่งเต้น ถ้าเราทำงานทำอาชีพที่จะต้องวิ่งเต้น หรือทำอาชีพที่เกี่ยวกับหาเงินโดยการต้องเดินทางไปนู่นไปนี่อาจจะมีความก้าวหน้าอาจจะมีความสำเร็จในช่วงจังหวะนี้นะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่ารายได้ที่ได้มาก็อาจจะไม่ได้เต็มที่เต็มร้อยนะคะสำหรับคนลัคนาราศีกันดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งนี้ แต่ตัวเราเนี่ยนะคะยังมีความเข้มแข็งเรื่องการเงินอยู่เพราะตัวเราเนี่ยยังมีความมุ่งมั่นไปอยู่ในเรือนเงินทองนั่นเอง ก็มีโอกาสที่ จะมีความก้าวหน้านะคะในเรื่องการเงินได้ถ้าเรามีความขยันมีความกระตือรือร้นที่ดีนะคะ สิ่งที่มองเห็นอีกก็คือ ดาวอาทิตย์เนี่ยนะคะ เข้ามากลุ่มเนี่ยก็ไม่ได้จังหวะที่ดีที่ผ่านมาในครึ่งเดือนแรกพอดาวอาทิตย์ย้ายนะคะวันที่17ก็จะมีการย้ายเข้าไปสู่ในเรือน เงินทองของเราช่วงนี้เราอาจจะมีการใช้จ่ายเงินสูงละตั้งแต่17ไป นะคะเงินก็คือวิ่งเต้นหาเงินแต่ในขณะเดียวกันก็มีการใช้จ่ายเงินเยอะ เพราะว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะคะเข้ามาเบียน ในเรือนเงินทอง ใช้จ่ายเงิน เพื่อตัวเองเนี่ยนะคะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็เรื่องงานด้วยนะคะสัมพันธ์กับงานเยอะเลยนะคะสำหรับการใช้จ่ายเงินของคุณทีนี้ พอหลังวันที่17ไปวันที่19ดาวอังคารค่ะดาวอังคารย้ายเข้าสู่เรือนลาภะ อังคารได้มาตรฐานเป็นนิจ ลาภผลของคุณเนี่ยนะคะ ถ้าคุณได้ในช่วงจังหวะนี้เนี่ยนะคะเป็นลาภทางไกล เป็นลาภที่คุณคิดว่า คุณจะไม่ได้ละนะคะ หรือว่าเป็นสิ่งที่คุณ คิดว่า คุณจะเหมือนกับว่าคุณเคยละทิ้งไปแล้ว ละทิ้งไปแล้ว ของที่คุณคิดว่า คุณไม่เอาแล้วแต่กลับส่งผลดีให้คุณอย่างเงี้ย ก็ได้ มันก็อาจจะไม่ได้ว่าเต็มที่หรือว่าเต็มร้อยหรือว่าให้คุณพอใจ 100% แต่โดยรวมก็จะ ส่งผลดีให้คุณได้นะคะถ้าคุณได้รับผลในช่วงเนี้ยมันจะเป็นในลักษณะแบบนี้ แล้วก็บางทีก็อาจจะเป็นทุกขลาภก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าได้อะไรช่วงนี้ก็ทำบุญทำทานไปด้วยก็ดี หรือมันจะเกี่ยวพันกับ มรดกตกทอดก็ได้อาจจะได้มรดกก็ได้นะคะ ตรงจุดนี้นะคะ แต่ว่าก็อาจจะเป็นมรดกที่ไม่ได้สวยหรูมากมาย ไม่ได้ว่าเป็นที่ที่จะต้อง ให้เราพอใจแบบเยอะอะไรเงี้ยแต่ก็คือได้นะคะก็คือว่าได้ในช่วงจังหวะนี้นั่นเอง แล้วพอหลังวันที่19ไปนะคะวันที่24ดาวพุธย้าย ดาวพุธย้ายเข้ามาร่วมดาวศุกร์ในเรือนสหัชชะ ดาวพุธเป็นตัวตนของเราเราได้เดินทางเยอะแล้วก็ เป็นการเดินทาง ที่มีความสุขด้วยนะคะ อาจจะได้เดินทางร่วมกับคนในครอบครัวนั่นเองนะคะ อาจจะมีการเดินทาง แล้วก็สัมพันธ์กับดาวเจ้าเรือนสุภะเห็นไหมคะ แล้วก็สัมพันธ์กับดาวตนุก็คือตัวเรานั่นแหละนะคะก็มีการเดินทางเยอะ ก็สรุปครึ่งเดือนหลังอาจจะมีการไปนู่นไปนี่เยอะหรือถ้าโดยรวมก็ไปกับคนที่เรารักก็ได้นะคะ คนที่เรารัก ไปกับเพื่อนฝูงที่เรารักเพื่อนสนิทมิตรสหาย เพื่อนที่เราถูกใจไปกับแฟนอย่างนี้ก็ได้นะคะก็จะมีความสุขดี แต่ก็ต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายเงินหน่อย นะคะคนลัคนาราศีกัน อาจจะมีการใช้จ่ายเงินค่อนข้างสูง ครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะคะ ถึงแม้ดาวอาทิตย์ย้ายก็ยัง มาเบียนในเรือนเงินทองอยู่ดี ก็ต้องเป็นช่วงที่คุณก็ต้องบริหารจัดการเรื่องการเงินการทองให้ดีๆหน่อยนะคะความรักความสัมพันธ์ก็ยังโดดเด่นอยู่นะคะดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งนี้ก็เป็นดาวศุกร์ที่ให้คุณดีอยู่ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณทำอะไรก็จะมีคนช่วยเหลือ มีคนหนุนนำหลังวันที่24ไปนะคะจะเห็นเด่นชัดมากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นดวงชะตาโดยรวม ของ3ราศีคนลัคนาราศีกรกฎราศีสิงห์และก็ราศีกันนั่นเอง ก็เป็นไกด์ไลน์นะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะโดยเฉพาะ คนที่ประสบ ภัยเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมด้วยนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะฝ่าวิกฤตนี้ไปให้ได้นะคะ ไม่ว่าจะน้ำเข้าบ้านน้ำเข้ารถนะคะได้ซ่อมบ้านซ่อมรถ หรือของเสียหายเยอะอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นกำลังใจไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราก็หาใหม่ได้นะคะคิดอย่างนี้ก็จะได้มีความสบายใจมากขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วขอทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ